ไปแล้วครับ โอ้โหเราล้มตั้งนานครับ ไว้ยังสวยงามครับ โอ้โหตั้งกล้องไว้เมื่อกี้นี่ คนละผิดด้านเลยครับ ผิดที่เลยครับลม ไปแล้วครับ โอ้โหลมพอดีครับวันนี้ครับพอดีว่าวปีกอ่อนครับ อันนี้ว่าปีกอ่อนครับวันนี้ครับ ไม่แรงมากครับจะ ปล่อยเชือกยาวนะครับ ยาวไม่รู้จะได้อยู่ได้หรือเปล่าครับ ครับว่าครับ สองห้อง110 เซนครับ เหลือตัวเดียวครับตัวอื่นก็เลื้อยหมดแล้วครับ ครับ ย้ายมาทางนี้แล้วครับย้ายจากเด็กมาแล้วครับ มาตรงนี้แล้วครับมาตรงไอ้ หญ้าเยอะครับ แต่ก่อนก็หญ้าเยอะครับหญ้าพอหน้าฤดูหนาวก็หญ้าก็เลย ตายครับเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ครับ สปริงนี่ขึ้นมาใหม่ครับ ย้ายมาตรงนี้ครับ <laughs> ตรงโน้นนี่จะมีเด็กมาเตะบอลครับ มีเด็กมาเตะบอลครับ โทษทีครับ โอ้ ก็ไม่ดึงเท่าไหร่ครับลมไม่แรงครับวันนี้ครับ ลมไม่แรงครับ ดู ว่าครับพออยู่ครับวันนี้ครับ ดูเราไม่ดังเลยครับวันนี้ครับ ครับ ลองดูมุมข้างๆหน่อยครับ ครับสวัสดีครับ แหมลองดูมุมตรงที่ผูกครับนี่ครับ นะครับว่า อากาศก็เริ่มครึ้มมาแล้วครับ ลมไม่รู้ว่าจะลม แรงต่อเนื่องหรือเปล่าครับสายๆว่าลมจะเบาครับ ลมเริ่มเบาแล้วครับ ครับมาดูมุมด้านนี้บ้างครับ ครับว้าว ถือว่าจะ หมดลมครับนะครับ ขึ้นอีกแล้วครับ นี่ครับมุมนี้ครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับว่าวเราครับ ลมพอดีครับวันนี้ ลมไม่แรงมากครับเพราะว่าอยู่ครับ มุมนี้บ้างครับ เอาครับเร่งๆครับ โอ้โหขึ้นชันแล้วครับน้องครับ ขึ้นสูงครับนี่เราดูข้างๆครับสวยงามครับว่าวครับ ดูข้างๆนี่จะสวยงามครับ ว่าวสำหรับว่าวมีหางครับดูข้างๆนี่สวยงามครับ ครับครับ ลม ไม่แรงมากครับวันนี้ครับ ดูเลยไม่ลั่นครับ ดูข้างๆจะสวยครับว่าวถ้าว่าวหางยาวๆยิ่งโหยิ่งสวยงามครับ นี่ครับข้างๆครับ อีกมุมหนึ่งครับ นี่ครับมุมหนึ่งครับ เราก็เล่น ลมนี้ครับลมพอดีครับวันนี้ลมไม่แรงมากครับ ลมก็เลยไม่ลั่นครับ สวยงามครับมุมนี้ครับสวยงามมากครับมุมนี้ครับ ถ้าว่ามีหางจะสวยงามครับ ข้างๆครับมองข้างๆครับ ลม ไม่แรงมากครับวันนี้ครับ เชือกยาวหน่อยครับประมาณ100 กว่าครับ ดูมุมนี้บ้างครับนี่มุมนี้ก็สวยครับโอ้โทษทีครับ นี่มุมนี้ก็สวยครับ สวยงามครับมุมนี้ครับ ครับลองมุมนี้ครับ มุมนี้ก็โอเคครับสวยอยู่ครับ ลองทุกมุมครับวันนี้ครับ มุมนี้ก็สวยครับชัดเจนดีครับ สูงอยู่ครับปล่อยเชือกยาวอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่อยู่ครับ ลมบนก็ดีอยู่ใช้ได้ครับ สวยงามครับวันนี้ครับ โอ้เครื่องบินครับ เครื่องบินไอพ่นโอ้ ยาวแล้วครับวันนี้ โอ้ว้าวเราครับ ลมพอดีครับลมไม่แรงมากครับวันนี้พอว่าวอยู่ครับ มุมนี้บ้างครับ โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากครับมุมนี้ครับ ลมเบาแล้วครับ <laughs> อาจจะหล่นหรือเปล่าว่าลมเบามากครับ ลมยิ่งจะเบาลงเบาลงตลอดครับ โอ้ไม่ไหวครับเดี๋ยวต้องเอาว่าวขึ้นก่อนครับ ว่าวจะลงครับโอ้ครับ โอ้ครับ ว่าวจะลงแล้วครับ ลมไม่มีครับ ลมไม่มีเลยสาวใหญ่เลยครับนี่ครับว่าวเราครับ นี่ว่าวเราครับ ครับ <laughs> ว่าวเกือบหล่นครับเมื่อกี้ครับ ลมหมด โอ้ วิ่งมาเกือบไม่ทันครับ มัวแต่ถ่าย ปล่อยเชือกยาวครับ ลมจะเบาลงเรื่อยๆ ครับ สาว สาว สาวครับ <laughs> วางอย่างเดียวกับต้นไม้ นี่ต้นไม้เยอะครับ โอ้โห ลมเบาครับ ลมหมดจริงๆ ครับ บอกแล้วสายๆ จะลมไม่มีครับ ไม่มีจริงๆ ครับ ดังดีอยู่ครับ สโนว์ แต่ว่าดังเบาครับ ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าลมแรงๆ มาครับ นั่งสาวแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ลมเบามาพอดีครับ โอ้ วิ่งเกือบวิ่งไม่ทันครับ เกือบวิ่งมาว่าวไม่ทันครับ โอเคครับ ผมเอาว่าวมาปล่อยครับ ลมเบาครับวันนี้ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ